สำหรับคนที่ชอบกาแฟหอมเข้มไม่เปรี้ยวแบบดื่มได้ทั้งวันต้องนี่เลยครับ กาแฟสไตล์ญี่ปุ่นจากค่ายคาเฟอีนถูกใจแน่นอนครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เบื่อกับกาแฟรสชาติเดิมๆ ไม่ว่าจะซื้อเมล็ดมาชงเองหรือซื้อตามร้าน รสชาติก็คล้ายๆกันไปหมดทำให้คุณอยากลองของใหม่แต่มีทางเลือกมากมาย จนเลือกไม่ถูก แถมบางทีสั่งมาแล้วไม่อร่อย กินไม่ได้ ต้องเสียเงินทิ้งอีกด้วย แต่เรื่องเหล่านี้กำลังจะกลายเป็นอดีตครับ วันนี้พวกเราทีมคาเฟอีนมีทางเลือกใหม่มาให้แล้วครับ ด้วยความที่ทีมงานของเราได้มีโอกาสไปเรียนชงกาแฟจากประเทศญี่ปุ่นทำให้ค้นพบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำกาแฟให้อร่อยก็คือการคั่วนั่นเอง ทีมงานของเราจึงได้พยายามคิดค้นโปรไฟล์ของกาแฟ ใช้เวลากว่าร้อยวันทดสอบกาแฟด้วยความละเมียดละไมทำให้ค้นพบความลับของความหอม ด้วยการนำเอาเทคนิควิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย ที่เราวัดค่าต่างๆ อย่างแม่นยำทั้งอโรมาและ body ต้องทำออกมาให้ได้ดีที่สุด จนสุดท้ายแล้วได้กาแฟที่หอมละมุนสไตล์ญี่ปุ่น และเข้มถูกใจคนไทย เกิดเป็น Daku blend ห่อนี้เลยครับ กาแฟ Daku blend เป็นกาแฟที่เน้นความหอมขั้นสุดและความเข้ม เต็มไปด้วยรสสัมผัสที่เราได้เอากาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้ามาผสมกัน จนได้อัตราส่วนที่ลงตัวพอดี ที่ทำให้คนที่ได้ลองชิมรู้สึกได้เลยว่ามีความหอมที่แตกต่าง และมีความเข้มข้นเหนือกว่ากาแฟสดทั่วไปที่ขายตามท้องตลาด แบบดื่มได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้กาแฟ Daku blend ยังเป็นกาแฟเกรดส่งออกที่หาดื่มได้ยากในประเทศไทย ปกติราคาขายห่อหนึ่งจะอยู่ที่ สี่ถึงห้าร้อย บาทเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่เราอยากให้คนไทยได้ดื่มกาแฟสไตล์ญี่ปุ่นนี้ จึงพยายามหั่นราคาให้ได้มากที่สุด จนเหลือเพียงห่อละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น และพิเศษครับสำหรับท่านที่ซื้อช่วงเปิดตัว ซื้อ สอง ห่อ รับฟรีอีก สอง ห่อทันที คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อรับโปร ซื้อ สอง แถม สอง ได้เลยครับ ถ้าคุณกลัวว่ากาแฟของเราจะไม่อร่อย ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเราเป็นผู้จำหน่ายกาแฟตัวจริงที่ลูกค้าซื้อไปแล้วกลับมาให้ feedback ว่ากาแฟของเราอร่อยมาก ซื้อแล้วซื้ออีก จนเราผลิตไม่ทันเลยทีเดียว เรามาฟังเสียงของผู้ที่ได้ดื่มกาแฟ Daku blend จากทีมคาเฟอีนกันดีกว่าครับ ว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
เป็นรสชาติที่ตามหามานานแสนนานเลยค่ะ ไม่ว่าจะชงกับสูตรไหน ชงเย็นชงร้อนก็ละมุนลิ้นค่ะ
พอชงดื่มครั้งแรกนี่นะคะ ปรากฏว่าอร่อยมาก body ละมุนสุดๆ
คือผมลืมกาแฟแก้วอื่นไปเลยครับ มันฉ่ำครับ มันหอมมาก มีกลิ่นอโรมาขึ้นมาเลยครับ แถมได้รสสัมผัสที่เต็มที่ ใครเป็นคอกาแฟห้ามพลาดครับ
นอกจากนี้เรายังเป็นเจ้าเดียวที่กล้ารับประกัน กาแฟถึงบ้านแล้วไม่หอม ยินดีคืนเงินอีกด้วย เพราะเรามั่นใจว่าสินค้าของเราสดใหม่ ไม่มีเก่าเก็บแน่นอนครับ ถ้าคุณอยากลองกาแฟสดใหม่สไตล์ญี่ปุ่น คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเมล็ดกาแฟ Daku blend ได้เลยครับ แล้วคุณจะรู้ว่ากาแฟที่ดีแค่แก้วเดียวก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ลองดูนะครับ